ใครมีข้อเสนอบ้างไหมว่างานโรงเรียนเดือนหน้าเราจะทำอะไรกันดีอ่ะ ครับผมเสนอให้ผู้หญิงทั้งหมดทำเมดคาเฟ่ครับผม
ไม่เอาไม่เอาเด็ดขาดเลย
เห็นด้วยเห็นด้วย
แล้วพวกผู้ชายเนี่ยทำอะไรเลยยะ
พวกผู้ชายก็จะคอยดูเบื้องหลังให้ยังไงเล่า
พูดเป็นเล่นนะ
ค่ะเห็นด้วยกับข้อเสนอเมดคาเฟ่ค่ะ น่าจะแต่งกันหมดทั้งห้องไปเลยนะคะ อยากเห็นสุด
ๆเห็นด้วยเห็นด้วยให้พวกผู้ชายแต่งเมดละ
พูดเป็นเล่นน่ะฉันจะแต่งมาให้ใครดูฟ้า
ไม่เป็นไรน่าสนุกออก
ข้อสรุปหลังจากโต้เถียงก็คือพบกันครึ่งทางกลายเป็นคาเฟ่คอสเพลย์ล่ะ คือสู้เว้ย
こっち見て。どこにも行くなって。その音、もう離さない。
この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。
เฮ้ย ฮึดไม่ออกหรอกนะไอ้คาเฟ่คอสเพลย์เนี่ยให้แต่งตัวทุกคนอีกวุ่นวายจะตายไป
น่าสนุกออก
ฉันจะใส่อะไรดีนะ
เอากับเขาด้วยเหรอ
คือว่านานาชิมะคุงชุดของนานาชิมะคุงเนี่ยฉันคิดเอาไว้อย่างดีแล้วล่ะ เรื่องตัดชุดน่ะให้ฉันจัดการเถอะนะ อิการาชิคุงด้วย
ตัดชุดงั้นเหรอแปลว่าคุณเซรินุมะจะเย็บเองงั้นเหรอเนี่ย ชมรมเราก็จัดซุ้มนะจะไหวเหรอ
ส่วนของชมรมประวัติศาสตร์ฉันก็ลุยเต็มที่ค่ะงานเทศกาลทั้งทีขอจัดเต็มค่ะ ห้องชิโนมิยะคุงทำอะไรเหรอ
ฮะ เออ ละครเวทีนะครับ
เฮ้เรื่องอะไรอ่ะได้แสดงบทอะไรหรือเปล่า
ก็ประมาณนั้นแหละครับ
อ้ำอึ้งอยู่ได้พูดมาสิ
เจ้าหญิง
เจ้า หญิง เลยพูดจริงดิ
เป่ายิงฉุบแพ้มันนะครับ
ว้า หนุ่มน้อยแต่งหญิงเจ๋งสุดๆชิโนมิยะคุง
ฮะ
ชิโนมิยะคุงน่ะทำได้แน่
เอ๊ะ
ต้องเป็นเจ้าหญิงที่สุดเลิศได้แน่นอนไม่ต้องห่วงนะ
ฮะ
ให้ฉันเป็นคนปั้นชิโนมิยะคุงเถอะฉันจะทำให้เธอเปล่งประกายเอง
เอ๊ะแต่ว่ารุ่นพี่มีทั้งงานในห้องแล้วก็งานชมรมมากกว่านี้คงไม่ไหวหรอกครับ
ไม่ต้องห่วงรับเพิ่มอีกแค่งานเดียวไม่มีปัญหาหรอก
งั้นเหรอครับ
นานาชิมะคุงอิการาชิคุงชิโนมิยะคุงได้จับสามคนนี้แต่งคอสเพลย์ นี่แหละโอกาสเดียวในชีวิต <laughs> ได้วุ่นกันละคราวเนี้ย
ไฟลุกโชนเลยนะคุณเซรินุมะ
ขออนุญาตจ้า ไหล่กว้าง45ขอโทษนะจ๊ะ รอบอกเอโต
เซรินุมาซังมีแขกมาหาน่ะ
จ้า
เฮ้ น่ารักจัง เธอแสดงเป็นเจ้าหญิงเหรอจ๊ะเหมาะจังนะ
จ้าจ้าทุกคนพอเท่านี้ก่อนเถอะนะ
จ้า ไว้เจอกันนะพ่อหนุ่มปีหนึ่ง
ทำไมทุกคนถึงรู้ได้ล่ะครับ
ขอโทษนะ ฉันเผลอไปเล่าน่ะ
อย่าไปบอกต่อสิครับ
ขอโทษนะจ๊ะแต่ถ้าชิโนมิยะคุงได้แสดงบทเจ้าหญิงจะต้องน่ารักสุดๆแน่เลย
น่ารักเหรอครับรุ่นพี่ ผมเป็นผู้ชายนะครับ
ชิโนมิยะคุง
ถ้าทำอย่างนั้นได้ก็ดีอะดิ
อ๋อ ชิโนมิยะคุงเนี่ย ถึงจะดูอ่อนแอนแต่ยังไงก็เป็นผู้ชายอยู่ดีนะ ไหล่ก็กว้างพอตัวมือก็ใหญ่ด้วย
ละรุ่นพี่ ผมน่ะ
จริงด้วยคอก็ใหญ่นะ
ผีเข้าอะไรของนายน่ะฮะ
ก็กำลังชมว่าคอของนายสมเป็นลูกผู้ชายอยู่นี่ไง เซรินุมะต่อไปตาฉันก็ฝากด้วยนะ
เขายังไม่เสร็จธุระกับผมเลยอ่ะไม่สนิทอย่าติดว้าวนะครับ
เสียใจด้วยเพื่อนร่วมห้องต้องมาก่อนดิ
ฮะ พูดอะไรน่ะเป็นเด็กหรือไงอ่ะ ให้ตายสิเด็กชัดๆเลย
ไข่จังเรื่องชุดไป ถึงไหนแล้ว เดี๋ยวสิ ไหวปะเนี่ยงานเยอะไปแล้วมั้งนั่นน่ะ
แต่นี่เป็นหน้าที่ส่งของฉันก็ต้องพยายามเจ็บ
เฮ้ย ตอนนี้ฉันว่างแล้วจะช่วยแล้วกันนะ
อิการาชิคุงแต่
เอาเถอะนะเอาเถอะนะ พึ่งพาฉันเถอะนะ
ขอบคุณนะถ้างั้น
โย จะพึ่งพาฉันด้วยก็ได้นะ
นานาชิมะคุง
รุ่นพี่ผมมาช่วยแล้วครับ
ชิมะคุงก็ด้วยเหรอ
อะไรเนี่ยเจ้าหญิงอย่าอู้สิ
วันนี้เสร็จงานแล้วต่างหากล่ะครับ
คุณเซรินุมะ โทษทีนะ พอจะมาช่วยงานชมรมประวัติศาสตร์ได้ไหมอะ
ฮะ จริงด้วยลืมไปเลย ขอโทษค่ะ จะไปเดี๋ยวนี้แหละ
ยุ่งอยู่แท้ๆ ขอโทษนะ พอดีคนไม่พอน่ะ
ไม่หรอกค่ะ เป็นหน้าที่ของฉันอยู่แล้ว อันนี้ก็กำลังติดกระดุมเฮ้แต่ต้องไปชมรมประวัติศาสตร์
อ๋อ งั้นฉันไปแทนเองได้นะ
ฮะ
แกก็มาด้วยอิการาชิ เองด้วย
เฮ้
จะดีเหรอ
ดีสิพอมาคิดดูแล้วพวกเราก็ไม่ถนัดเรื่องเย็บปักถักร้อยด้วยนะ
ฮะ ขอบคุณ ขอโทษนะคะ ฝากด้วยค่ะ
แหวะ ลายมือชุ่ยจังเลยอ่ะ สยิวว่ะ
ไอคนที่แค่ลอกยังลอกผิดเนี่ยยังมีหน้ามากล้าบ่นให้คนอื่นอีกเหรอ
หนวกหูไฟ ค่อยๆทำก็ได้นะครับ
ว่าเราทำอะไรอยู่เนี่ย ทำเพื่อเซนินุมะซังก็จริง แต่ตอนนี้เธอไม่อยู่ที่นี่แล้ว
เดี๋ยวสิ
นะ
อ๋อ
อะ
นายสนุกอยู่หรือเปล่า
หา เออ แบบนี้ก็ไม่เลวนะ อารมณ์ประมาณงานเทศกาลอะไรแบบนี้ไง
นั่นสินะ
หืม
การเตรียมการก็ได้ผ่านไปอย่างราบรื่น ตื่นเต้นแล้วก็อึกทึกครึกโครม เสร็จแล้ว
ขอบใจนะ พวกของยิบย่อยก็เสร็จหมดแล้วล่ะ
ขอบคุณนะอาจัง ช่วยลองแต่งดูเลยได้ไหม
โอเค
คนอื่นๆเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้น่าจะแต่งตัวอยู่นะ อ่ะ มาโน่นแล้ว
ฮะ
แจ่มมากขอถ่ายรูปได้ไหมคะ
เจ็บกว่าที่คิดมาอีกนะสามคนนั่นน่ะ
เออ
ชิออน
เออโอ้
มองมุมไหนก็ชิออน ชิออน 3D
เออ
เลิศมาก ชิออน 3D เลิศมาก
ฮะ
ชิเมียคุงก็ด้วย ตามที่คาดไว้เป๊ะ น่ารักสุดๆ ไม่มีใครคิดว่าเป็นผู้ชายหรอก
เอะ งั้นเหรอครับ
เขาไม่มองแกเป็นผู้ชายเลยว่ะ
ส่วนนายเขาไม่มองว่าเป็นมนุษย์ตัวเป็นๆเลยด้วยซ้ำน่ะรู้มา
เอ๋
อ๋อ
ใส่ชุดที่ฉันทำออกมาดูดีขนาดนี้ปลื้มใจจัง ทุกคนขอบคุณนะ
อ๋อ
ตั้งแต่รอวันพรุ่งนี้เลย ห้องฉันอลังการมากนะคะโปรดมาให้ได้ คาเฟ่คอสเพลย์ค่ะ
อืม ไว้ฉันจะไปดูละครเวทีของชิโนมิยะคุงด้วย บ่าย 2สินะ
เฮ้
ไว้ฉันจะไปดูนะ
สำหรับนายนะเดี๋ยวไปบอกหน้าประตูว่าห้ามเข้า
อะไรนะ
จริงด้วย ถ้ามีเวลาทุกคนไปเดินเที่ยวด้วยกันไหมคะ
เอาสิ
ก็ดีนะครับ
ฉันไม่เอาด้วยหรอกนะ ขอผ่านนะ
ฮะ แต่อุตส่าห์มีงานทั้งทีหาเวลาให้ตรงกัน
โทษทีนะ
อ๋อ
ฉันไม่อยากจะทำเป็นจับกลุ่มตีสนิทกันไปมากกว่านี้อีกแล้ว
เอ๊ะ อิการาชิคุง
ฉันชอบ เซนิรุมะซังมากเลยนะ อยากเดินเที่ยวโรงเรียนด้วยกัน2 ต่อ 2นะ ได้ไหม
ไม่ได้ไฟ
ใช่แล้วลืมซะสนิทเลยทำไมฉันต้องไปพร้อมแกด้วยเนี่ย ฮะ
ทางนี้ก็ไม่เอาด้วยเด็ดขาดเลยครับ
ตอบมาหน่อยดิ
ทางผมเองอ่ะก็ไม่ได้อยากจะจับกลุ่มสนิทสนมเหมือนกันนั่นแหละครับ
ฉันก็ด้วย
เดจาวูแบบนี้มันอะไรกัน ว่าแต่ทำไมถึงกลายเป็นอย่างนี้ล่ะฉันแค่อยากสนุกกับงานโรงเรียนเท่านั้นเองอะ
เดี๋ยวก่อนนะใจเย็นๆก่อนนะทุกคน
แล้ว รุ่นพี่
ฉันคิดว่า ลองแบ่งตารางเวลากันดีไหมอะ
เอ๊ะ
ตารางเวลาเหรอ
แปลว่าให้กำหนดช่วงเวลาของแต่ละคนสินะ แล้วระหว่างนั้นก็ไปด้วยกัน2 ต่อ 2นั่นสินะ
ระหว่างนั้นห้ามให้คนอื่นเข้ามายุ่งสินะครับ
โอ้โหเข้าท่าแฮะ
งั้น
เอาแบบนี้
เอาแบบนี้แล้วกัน
เอ๊ะ เอ๊ะ ยินดีต้อนรับค่ะคุณลูกค้า
ว้าว
เชิญทางนี้ค่ะ
ไข่จางถึงเวลาเปลี่ยนกะแล้วนะ
อ่ะจ้า
แม้ตารางเดทกับหนุ่มหล่อสี่คนสินะ
stop หยุดนะอาจารย์ ไปกัน2 ต่อ 2ฉันก็ไม่รู้จะทำตัวยังไงอ่ะ
สบายมากไม่ได้อยู่กับ2 ต่อ 2อย่างจริงจังสักหน่อย สนุกตามปกติไปเถอะนะ
จริงด้วยนั่นสินะ
เฮ้ย ไปกันเถอะ เออไปเปลี่ยนชุดก่อนดีกว่าไหมเนี่ย
ไม่อะอย่างนี้นั่นแหละดีแล้วไปแบบชิออนเถอะ
เอ้าพวกเธอสองคนไปโฆษณาด้วยสิเอ้านี่ใบปลิวนะ
เอ๋ ว้าว
ขอถ่ายรูปได้ไหมคะ
อันนี้ก็ขอด้วยครับ
คุณเมย์คะขอใบปลิวหน่อย
คงจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2ชัวร์เลย
แต่ก็อุ่นใจดี
โถ่ยแบบนี้ก็หมดเวลากันพอดีสิ ฮะ
ชมรมคอม
เซรินุมะมาทางนี้
นี่ครับเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ ว้าวสุดยอด
สุดยอดเหรอ
ไม่นึกว่าจะได้ถ่ายรูปสติกเกอร์กับชิออนดีใจจัง
อ๋อ งั้นเหรอ ดีแล้วล่ะ แต่ว่านะ จำไว้ด้วยแล้วว่าฉันน่ะ เป็นผู้ชายตัวเป็นๆ
ขอโทษนะหมดเวลาแล้วนะ
ดูบรรยากาศหน่อยสิรุ่นพี่
แต่มันถึงเวลาแล้วสัญญาก็ต้องเป็นสัญญา
เรื่องนั้นหยวนๆกันหน่อยดิ
เอาล่ะไปเลยครับรุ่นพี่มุสมิ
เฮ้ยปล่อยสิว่าเอ็งเนี่ย
ใจตกไปอยู่ที่ตาตุ่มหน้าก็ยังแดงอยู่เลย
คุณเซรินุมะเป็นอะไรเหรอไม่สบายเหรอ
ฮะเปล่าค่ะสบายดีค่ะ
แน่นะกินยากิโซบะได้อยู่ใช่ไหม
แน่นอนค่ะทานแล้วนะ
คอยอย่างชั่ว
อร่อย อยู่กับรุ่นพี่มุตสึมิแล้วผ่อนคลายดีจัง
ทาโกยากิก็อร่อยนะ ทานไหม
ค่ะ
รอก่อนนะ เอา
อ้าว อะไร แบบนี้ก็สลับตำแหน่งระหว่างเมดกับเจ้านายสิ ที่สำคัญมันตะเกียบของรุ่นพี่มุตสึมินี่นา
อร่อยไหม
ฮะ
ได้เวลาแล้วครับ ขอโทษด้วยนะครับ
เฮ้อิการาชิคุง
คุณเนี่ยประมาทไม่ได้พอตัวเลยนะเนี่ย
เอ๊ะ
อีกไม่นานการแสดงของห้องหนึ่งดีจะเริ่มขึ้นแล้วค่ะ
เป็นกับดักที่ไร้กาจ
ไม่มีเวลาเลยพาวิ่งมาโทษทีนะ เหนื่อยไหม
เอ๊ะไม่เลยฉันต่างหากขอบคุณที่มาดูละครของชิโนมิยะคุงเป็นเพื่อนฉันนะขอบคุณ
ชื่อของฉันคือเจ้าหญิงสโนไวท์ วันนี้มาเที่ยวเล่นที่สวนดอกไม้
ว้าวน่ารัก
ว้าวดอกไม้สวยจัง เอ๊ะทางก็มี อุ้ยตรงนู้นก็มี
ฮะ
ไม่ชอบเหรอ
เปล่าคือไม่ใช่อย่างนั้น ฮะ
จบแล้วค่ะ ขอปิดการแสดงของห้องหนึ่งดี
ฮะ
สนุกมากเลยนะ
สติมันน็อกไปแล้วอ่ะ
รุ่นพี่ขอโทษที่ให้รอนะครับ ขอบคุณครับ
ฉันไปนะเซรินุมะซัง
อ่ะ จ้ะ
ฮะ เห็นผู้หญิงในห้องผมเขาคุยกันว่าที่เนี่ยหลอนไม่เบาเลยล่ะครับ
เฮ้
ต้องโชว์ความเป็นลูกผู้ชายให้รุ่นพี่เห็นให้ได้
บ้านผีสิงเหรออ๋อเข้าใจละ ระหว่างการแสดงละครน่ะแกไม่ได้ทำเรื่องพิลึกพิลึกไปสินะ
ก็ไม่รู้สินะ
เอาแล้วไงหมอนี่เอาอีกแล้วอ่ะไม่น่าปล่อยไว้ในที่มืดอย่างนั้นเลย
เนี่ยแล้วแบบชิโนมิยะคุงล่ะ
จริงด้วยอยู่ที่มืดนะ
อย่างหมอนั่นน่ะปล่อยไปเถอะไม่มีปัญญาทำอะไรได้หรอก
เฮ้ย
เป็นอะไรหรือเปล่า
สบายมากครับ
ไม่ถูกกับของน่ากลัวหรือเปล่านะน่ารักจัง อ้าวจะถึงทางออกแล้วไปกันเถอะ
เขาไม่มองแกเป็นผู้ชายเลยว่า
อย่าทำเหมือนผมเป็นเด็กสิครับ ผมเองก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งนะ
ชิโนมิยะคุง เดี๋ยวเดี๋ยวมันอันตราย เจ็บฮะ
โอ้โอ้
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ไม่ธรรมดาแล้ว
น่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
อุบัติเหตุครับมันเป็นอุบัติเหตุ
นานาชิมะใกล้กลับมาหรือยังนะ
อ๋อถึงเวลาแล้วสินะ ไข่จังไปได้สวยไหมนะ
อาจัง ไม่ไหวแล้วไม่มีทาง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 
โจโจ้หรือไงยันหลอนน่ะ โอ้สุดยอดเกมจีบหนุ่มหรือไงพี่เกินไปแล้ว
ใจร้ายอ่ะหัวเราหักไปแล้วนะอาจัง คิดง่ายเกินไปที่ไปแบบสบายๆไม่สบายสักนิดไม่เห็นเป็นไปตามปกติเลยอ่ะโหดหินเกินไปแล้ว
ขอโทษ โหดหิน
ก็ มุมที่เหมาะกับฉันที่สุดน่ะคือตรงนี้ตรงนี้ต่างหาก แต่เธอกลับโยนฉันเข้าไปกลางดงเกมจีบหนุ่มแบบนี้มันไม่ไหวหรอกนะ
ใจเย็นๆก่อนค่ะเอจัง
ตอนเตรียมงานกับทุกคนสนุกออกจะตาย ให้มันเป็นอย่างนั้นไม่ได้หรือไง
คงจะยากนะพวกผู้ชายเขาก็อยากให้ความสัมพันธ์ของตัวเองกับคาเอะจังคืบหน้านี่นา เอาเถอะนะ ดื่มอะไรไหมฉันจะไปซื้อมาให้นะ ไว้ตั้งสติได้ค่อยกลับไป
ฮะอิการาชิคุง ทิ้งทุกคนไว้อย่างนี้ไม่ค่อยดีละมั้ง แต่จะกลับไปก็ทำใจลำบากแล้วนะ
เอ้ยไม่มีใครอยู่เลยว่ะ เฮ้ยนั่นมันเด็กคนนั้นนี่หว่า
เอ๊ะ
เฮ้ยตัวจริงว่ะเห็นใบปลิวแล้วกะจะไปอยู่พอดีเลยอ่ะ นับว่าโชคดีแล้วนะเนี่ยว่าแต่ชื่ออะไรจ๊ะ
น่ะคนพวกนี้เป็นใครอ่ะ ไม่ค่ะฉัน ต้องกลับไปแล้วอะค่ะมีงานต้องทำฮะ
เฮ้ยทำงี้ได้ไงอ่ะมาต้อนรับกันหน่อยสิจ๊ะคนสวย
กรุณาปล่อยนะคะ
ทำอะไรของหล่อนฟะเนี่ย
ขอโทษนะคะฉันไม่ได้ตั้งใจค่ะ
เฮ้ยรอก่อนอย่าหนีนะเฮ้ย
ทำไมแกเป็นอย่างนี้ล่ะไม่เอานะ ไม่เอาน่ากลัว
ก็บอกว่าอย่าหนีไงเล่า
ไม่นะช่วยด้วย
เฮ้ย
ทำอะไรวะ
นั่นมันคำพูดฝั่งนี้ต่างหากเล่าเจ้าบ้า
นานะข้างหลัง
เข้าท่านี่วะตายไป
เกิดอะไรขึ้นกันครับเนี่ยฮะ
แกก็พวกเดียวกันนั่นเหรอ
เดี๋ยวเธอหยุดนะ
ตีกันแล้วตีกันแล้ว
ได้ ทำไมกลายเป็นอย่างนี้ล่ะ เรื่องแบบนี้พอได้แล้ว หยุดเถอะค่ะ
หน่อยไอ้บัดซบเอ้ย
หยุด หยุดนะ
เออ
ไม่เอาแล้ว ไม่ไหวแล้ว ชีวิตจริงเนี่ย ชีวิตจริงเนี่ย มันคือเกมบัดซบชัดๆ
คือว่า ตอนบ้านผีสิงผมต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับ แต่มันเป็นอุบัติเหตุจริงๆนะครับ
ตอนนั้นฉัน ตกใจลงนอนแผ่นออกมา ขอโทษด้วยนะ แต่ พวกเอามือพิงกำแพงอ้างแล้วก็ถูกจับมือ เข้ามากอด
ไอ้พวกทะลึ่งเอ้ยเผลอไปไม่ได้เชียว
สถานการณ์คู่รักหนุ่มสาวพวกนี้ ฉันไม่มีภูมิคุ้มกันพยายามเต็มที่แล้ว จากนั้นยังเกิดเรื่องราวใหญ่โตขึ้นอีกเกินจะรับไหวแล้วอ่ะ
ขอโทษนะเซรินุมะซัง ฉันคงรีบร้อนเกินไปนะ ไม่ได้ตั้งใจจะทำให้เธอรู้สึกไม่ดี ถ้างั้น ไปกันแบบสบายๆก็แล้วกัน
ไม่มีทางเลือกนะอยู่กลุ่มแบบนี้ก็ไม่น่าเบื่อหรอก
ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วครับ
ส่วนฉันก็ชอบทุกคนนะ
ไม่รู้เรื่องราวเหรอ
สมแล้วนะครับ
ทุกคน ขอบคุณจ้ะ ขอโทษที่หายตัวไปนะ
ไม่ต้องหรอกงานเข้าหน้าดูเลยนะ
ถึงช่วงปิดงานโรงเรียนแล้วครับผมกิจกรรมเต้นโฟล์คแดนซ์อิสระ โปรดใช้โอกาสนี้ชวนคนถูกใจมาเข้าร่วมเลยครับผม
เซริโน
<coughs> ไว้วันนี้เราหยุดเรื่องพวกนี้ไว้ก่อนแล้วกัน
พูดมาได้นะแก
ดีละมาเต้นกันเถิดนะนะ
หยุดไล่หน้าคลื่นไส้อะ
มันอะไรกันครับนั่นน่ะ
งั้นไหนๆแล้วพวกเราก็ไปแจมกันเถอะ
ไงงั้นน่ะ
อาจัง ว่าแล้วเชียวตำแหน่งเหมาะสมที่สุดสำหรับพวกเราคือตรงนี้แหละ นี่แหละคือวิถีชีวิตของดิฉันค่ะ
時々の風が私にも吹いた。握りしめた小さな種が弾けた時。